โอเคนะฮะสำหรับใน part นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ การแก้ไขข้อมูลกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ ตอนนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้าง เราสามารถเพิ่มได้เนาะแสดงข้อมูลบนหน้าจอได้แล้วก็ลบได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะแก้ไขอ่าเราจะลอง edit นะครับ <coughs> คอนเซ็ปต์ของเราคือว่า เดี๋ยวผมจะกดที่คำว่า edit นะครับ ผมกดคำว่า edit ปุ๊บ ผมจะส่ง ไอ ดี ของสมาชิก นะครับ ส่ง ส่ง ไอ ดี ของสมาชิกนะครับ ไปที่ฟอร์มฟอร์มใหม่นะครับ เพื่อให้ <coughs> เขาสามารถแก้ไขได้ นะครับคอนเซ็ปต์มานะ กดคำว่า edit เปิดฟอร์มใหม่นะครับ เราก็เอาข้อมูลที่เนี่ยสมมติว่าผมคลิก edit ของคำของสมชายเนาะ ก็จะเอาข้อมูลของสมชายเนี่ยไปใส่ในฟอร์มใหม่ นะครับเพื่อให้แก้ไขได้แล้วก็กดปุ่ม save นะครับแล้วก็เพื่อทำการแก้ไข ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือ หนึ่งทำฟอร์มนะครับสำหรับรับข้อมูล สอง ก็คือทำในส่วนของชุดคำสั่งในการ update ข้อมูลนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ edit ของเรานะครับ edit ของเรายังไม่ได้มีลิงก์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำลิงก์กัน นะฮะแต่ก่อนทำลิงก์เดี๋ยวผมทำฟอร์มก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้คือเราต้องมีไฟล์เพิ่มมาอีก สอง ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกก็คือไฟล์ฟอร์มสำหรับ edit นะครับ อีกไฟล์หนึ่งก็คือไฟล์สำหรับใส่ชุดคำสั่งของ edit นะครับ อ่ะ อันแรก อ่าผมตั้งชื่อว่า edit form แล้วกันนะครับ edit form php นะครับ เป็นฟอร์มนะครับ อีกอันหนึ่งก็ edit เฉยๆนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูล นะครับ จะเป็นตัว update ข้อมูลนะครับ เราก็จะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำตรงนั้นนะครับ โอเค เรามาเริ่มจากทำลิงก์ตัวนี้นะครับ กด edit แล้วให้มันไปเปิดหน้า edit form ดีกว่านะครับ เราก็กลับไปที่ member list นะครับ กลับไป อ่ะ โอเค ผมจะทำ edit ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำลิงก์ ลิงก์ เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดานะครับ a href เท่ากับนะครับ เปิดแท็ก A แล้วก็ปิดแท็ก A ด้วยนะครับ ก็คือ edit frm.php นะครับ ก็คือเราจะวิ่ง ให้มันวิ่งไปที่ฟอร์มนี้ นะครับ แต่ถ้าวิ่งไปเฉยๆเนี่ยเราจะไม่รู้ใช่ไหมครับว่า เราส่งใครไป edit นะครับ เราจะส่งใครไปแก้ไข ดังนั้นเราจะเอา ไอ ดี ไปด้วยครับ นะครับ ผมก็จะบอกว่า ไอ ดี ส่ง ไอ ดี ไปด้วยนะนะครับ ส่ง ไอ ดี ไปด้วย อ่ะ ลอง refresh ดูนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ เอาเมาส์ไปชี้แล้วดูมุมล่างด้านขวานะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมี ไอ ดี ขึ้น นะครับ มุมล่างด้านขวาของวิวนะครับ เห็นไหมมี ไอ ดี ขึ้นนะ อ่า เป็น หนึ่ง สอง กับ ห้า นะครับ โอเค แสดงว่ามันถูกต้องละ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ form edit เลยนี่อันนี้ form edit แล้วเขียนเราก็เป็นใส่ เอช ที เอ็ม แอล ชนิดนึงเนาะ ใส่ เอช ที เอ็ม แอล เข้าไปนะครับ ใส่ title ว่าแก้ไขข้อมูล นะครับใส่ title ว่าแก้ไขข้อมูลเอาลองสิลองกันว่าจะไปไหม กดห้าแล้วกันนะครับกดปึ้ง อ่ามาแล้วหน้าแก้ไขข้อมูลแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ทำตัวหนังสือตัวใหญ่สักตัวหนึ่งจะได้รู้ว่าเรากำลังแก้ไข นะครับ edit นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ กด edit ปึ้งอ่าเห็นไหมครับขึ้นคำว่า edit ละแสดงว่ามันมาถูกต้องละ นะครับ อ่ะทีนี้ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือเราก็ต้องทำฟอร์ม นะครับทำฟอร์มขึ้นมาฟอร์มหนึ่ง เพื่อที่จะ ให้เขาเนี่ยสามารถแก้ไขข้อมูลได้ นะครับ อ่าตอนนี้ผมเอาสองแค่สองอย่างเนาะเอาแค่ชื่อกับนามสกุลแล้วกันนะครับ ก็ที่เหลือมันจะคล้ายๆกันอ่ะผมจะยกขอยกตัวอย่างแค่สองตัวก็ชื่อกับนามสกุลนะครับผมบอกว่า label ใส่ชื่อนะครับอันนี้ก็คือ เป็นตัวที่ใช้กำหนดนะครับเป็นข้อความนะครับแล้วก็บอกว่า input ครับ input type เป็น text นะครับ ผมขอก๊อปเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ชื่อ เป็นนามสกุลนะครับ แต่ตัวนี้ก็ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ตัวนี้ก็ เป็น ไอ้ name ตัวนี้ก็เป็น first name ครับอ่า copy ใส่ ไอ ดี เลยนะครับ เหมือนกันเลยก็ได้นะครับ R A I last name นะครับอ่ะผม copy ไปใส่ ไอ ดี เลย นะฮะจะได้ประหยัดเวลาเนาะโอเคนะครับอ่ะขึ้นบรรทัดใหม่สักอันนึงแล้วก็ ทีนี้ก็ เป็นปุ่มละนะครับปุ่มชื่อว่าบันทึกแล้วกันนะครับอ่ะลองดูนะครับ กด refresh สักทีนึงนะครับกด edit ปึ้งอ่าเห็นไหมครับมีชื่อกับมีนามสกุลละนะครับมีปุ่มบันทึกเรียบร้อยนะครับ ถ้าสมมติว่ากดสมชายนะครับก็มีชื่อนามสกุลเรียบร้อย แต่ตอนนี้คือเวลาเรากดอะไรไปเนี่ยเราจะได้ใช้ช่องว่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาชื่อมาใส่นะครับเอาชื่อเขามาใส่ในนี้ นะครับเอาชื่อเขามาใส่ในนี้ด้วยนะครับ เราจะได้ให้เขาแก้ไขจากตรงนี้ไงเขาจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ นะครับ แต่ตอนนี้นะฮะตอนนี้ สิ่งที่ ดี edit form รับมาเนี่ยก็คือ ไอ ดี ของสมาชิกใช่ไหมครับดังนั้นเราจะต้อง เอามาเขียนชุดคำสั่งครับเพื่อหาว่า ไอ ดี นั้นนะชื่อกับนามสกุลอะไร นะครับอ่า พอรู้ว่าชื่อกับนามสกุลอะไรแล้วเอาชื่อกับนามสกุลไปใส่ในนี้ นะครับโอเคงั้นเราก็มาเขียนโปรแกรมดึงข้อมูลก่อนครับดึงข้อมูลมาใส่เนาะเราจะได้รู้ว่า ไอ ดี เนี้ยมันชื่ออะไร อันดับแรกเราก็เก็บ ไอ ดี มาก่อนครับ มันมาเป็น get ใช่ไหมครับ ชื่อว่า id เก็บ id ออกมาครับนี่ครับ ตอนนี้เราได้ id ละนะครับ จากนั้นเราก็ จากนั้นเราก็มาเขียนคำสั่ง S Q L ในการ select ข้อมูลครับ S E L C T นะครับ select star from where id เท่ากับนะครับค่า id ที่เรารับเข้ามานะครับ คือตอนนี้เราจะเราจะต้องรู้ว่า id เนี่ยนะครับ id อันเนี้ยนะครับ มีค่ามีชื่อเป็นอะไรนะครับ มีชื่อเป็นอะไร มีนามสกุลเป็นอะไรด้วยนะครับ จากนั้นผมก็ตั้งตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ตัว ladder นะครับ ผมบอกว่า mysqli query นะครับ query ที่ตัว connection ที่ติดต่อกับ database นะครับ โดยชุดคำสั่ง query ใช้ตัวแปร S Q L นะครับอ่าเสร็จแล้ว ตอนนี้เราได้ Data มาหนึ่งก้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะเอา Data ก้อนนั้นนะครับ มายัดลงตัว database ไอ้ตัวฟอร์มนะครับในการยัดลงฟอร์มเนี่ยนะครับ เราจะใช้คำสั่ง value นะครับใช้คำสั่ง value นะ เราก็จะเตรียม value ไว้เลยนะครับอันนี้คือข้อมูลที่อยู่ในฟอร์มนะครับ ตอนนี้มันมี error แหละ ถ้าผมรันตอนนี้เลยนะครับผมลืมอะไรหรือเปล่าผมลืม include นะครับผมลืม include ตัวนี้เข้ามานะครับโอเค อ๋อ I N C N ครับ include นะครับ include เข้ามากันนะ โอเค แล้ว include เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มารันคำสั่งครั้งนั้นนะครับ ผมจะใช้คำสั่งในการดึงข้อมูลมาเก็บลงในตัวแปรนะครับ แค่ชื่อกับนามสกุลเอานี้ก็ได้ เอา y ก็ได้เนาะเมื่อกี้เราใช้ y เนาะเอา y ดีกว่าเดี๋ยวจะงงนะครับออกมา sqli fact fact array นะครับ ใช้ตัวนี้ก็ได้ จริงๆ แล้วยังใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ จะสั้นกว่า แต่ว่าพอดีเมื่อกี้เราเรียนเรื่องเรื่องของ y เนาะ ก็ใช้ y ต่อก็ได้นะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อตัวแปรตัวหนึ่งว่า f name แล้วกัน f name เนี่ยเท่ากับ row เหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ เหมือนกับเปรียบเลย เอามาประยุกต์ใช้นะครับ จากเดิมที่เราดึงออกมาเป็นตารางนะครับ เราก็เอามาดึงเป็นในตัวนี้แทนนะครับ ตัวข้อมูลแทนแทนก็ได้ละ ถ้าถ้านักศึกษาต้องการที่จะเอา field อื่นๆด้วยนะครับ ก็คือพวกที่อยู่เบอร์โทร วันเดือนปีเกิดอีเมล password อะไรก็สามารถทำเพิ่มได้เลยนะครับ อันนี้อันนี้อาจารย์ขออนุญาตทำแค่ สอง ตัวนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะฮะ เราเป็นทำแค่ตัวอย่างเนาะ ส่วนนักศึกษาก็ทำเพิ่มนะครับทำให้จบนะ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ข้อมูลมาละ ทั้งชื่อและนามสกุล เดี๋ยวเราจะมาใส่ในช่องนี้นะครับเอามาใส่ในช่องนี้นะครับ อ่ะ ผมก็เอา f name เนี่ยมาใส่ในช่อง value นะครับอ่ะ แล้วก็ echo มันมา value นะครับนี่เสร็จแล้วนะครับ ลองดิลองก่อน นี่เห็นไหมครับ ชื่อมาละ ถ้าชื่อมานามสกุลก็มาได้ไม่ยากแล้วถูกไหมนามสกุลก็ง่ายละ ก็ก๊อปมาเลยครับ อ่าเปลี่ยนจาก f name เป็น l name เนาะนี่ได้ละ ปึ้งนี่ง่ายเห็นไหมครับ ได้ทั้งชื่อทั้งนามสกุลแล้วเอาลองเปลี่ยนคนอื่นดูบ้าง เอาสมหวังตั้งใจนะครับ กด edit ปึ้งนี่ไงสมหวังตั้งใจ เอา A A A บ้างกด edit เห็นไหมก็ได้ A A A ออกมา แสดงว่าเราสามารถดึงข้อมูลมาใส่ในฟอร์มได้ละนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือว่าเราอะต้องการที่จะกดปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมแก้จาก A A A เป็น X X X อย่างเงี้ยครับ เรากดปุ่มบันทึกให้ไปแก้ในฐานข้อมูลให้เราด้วยว่า ข้อมูลที่เราเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้แก้เสร็จแล้วนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า ชุดฟอร์มเนี่ยมันคือหน้าหนึ่งนะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ชุดประมวลผลคำสั่งนั้นมันก็อยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอ่ะก็จะต้อง เขียนโปรแกรมให้มันไปทำงานอีกหน้าหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าหากว่านักศึกษาทำจนคล่องแล้วเนี่ยนักศึกษาสามารถทำให้อยู่ในหน้าเดียวกันก็ได้นะครับ อยู่หน้าเดียวกันแล้วประมวลผลออกมาได้หมดเลยก็ได้นะครับ แบบเดียวกันเลย แต่อันนี้คือผมแยกก่อนนะครับอ่ะ ทีนี้ มันจะวิ่งไปที่ไฟล์ไหนล่ะ ไฟล์ชื่อว่า edit ครับ ไฟล์ชื่อว่า edit นะครับพอกด submit ปุ๊บ มันจะวิ่งไปที่ไฟล์ชื่อว่า edit ไฟล์นี้ นะครับ แต่ตอนนี้ไฟล์ edit เรายังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเขียนกัน อ่านะครับ อ่ะไฟล์ edit อันนี้จะเป็นชุดคำสั่งนะครับ ในการ update ข้อมูลเนาะ เราก็บอกว่าเก็บตัวแปรจากที่มันส่งมาก่อนครับ เขาส่งอะไรมา เขาส่ง first name มาใช่ไหมครับ first name ส่งมาด้วยวิธีไหน ส่งมาจากฟอร์ม แสดงว่าส่งมาด้วยวิธีโพสใช่ไหมครับ ชื่อ field หรือว่าชื่อ ของ element ที่ส่งมาชื่อว่าอะไรชื่อว่า first name นะครับมันชื่อว่า first name อ่ะสองอันผม copy นะครับ คือเวลาที่เขียนจริงๆ เวลาผมเขียนก็เขียนแบบนี้แหละ อันไหนที่มันซ้ำๆกันผมก็ก๊อปเอา ผมก็ไม่ได้เขียนทีละอันนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เราได้ Data แล้วนะครับ พอเรากรอก x x x y y y ลงไปนี้เรากดบันทึกปุ๊บ มันจะวิ่งมาที่ตัวแปร สอง ตัวนี้ นะครับ จากนั้นปุ๊บ ผมก็ทำการ include ครับ เพราะว่าผมจะใช้ database นี่ใช่ไหม ผมก็ต้อง include database เข้ามา ไม่งั้นมันก็จะใช้ไม่ได้ นะครับ แล้วเราจะต้อง include อะไรมาอีกไหมอ๋อใช่ผมลืมเมื่อกี้ขอโทษที field แค่นี้ไม่พอครับ เราต้องมี field ขึ้นอีก field หนึ่ง นะครับ ที่ชื่อว่า ไอ ดี ด้วย เราต้องส่ง ไอ ดี ไปด้วยนะ เพราะ ไอ ดี เป็น primary key ใช่ไหมครับ เราต้องส่ง ไอ ดี ไปด้วย นะครับ ซึ่ง value ของมัน เลย ครับเกือบลืมเลย เกือบ error แล้วไหมล่ะ นะครับ ที่ถ้าผมไม่ทำตัวนี้นะ error เลยนะ อ่ะมาดู แหมส่ง ไอ ดี มาด้วยนะครับสมมติว่าสมชายตั้งใจ ไอ ดี หนึ่งนะครับนี่ ไอ ดี หนึ่งสมชายตั้งใจโอเค ส่งมาถูกละนะครับเกือบพลาดแล้วไหมล่ะ อ่าดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเพิ่ม ไอ ดี มาอีกหนึ่งอันครับ ไอ ดี ตัวนี้ก็ส่งมาด้วยวิธี post มานะครับซึ่งเราก็ดูจากฟอร์มของตัวเมื่อกี้นะครับว่ามันใช้ method อะไรนะครับ ถ้า method post ก็ต้องใส่ตรงนี้เป็น string at post นะครับ ถ้า method มันเป็น get เราก็ใช้ get นะครับให้ดูตามประเภทมันเลยนะครับดูตามประเภทของข้อมูลที่ส่งมา เอาละโอเค ตอนนี้เรามีข้อมูลแล้วนะครับจากนั้นเราจะทำการ update ข้อมูลในฐานข้อมูลของเรานะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง เอส คิว แอล เหมือนกันครับ string string เอส คิว แอล เท่ากับ รูปแบบของคำสั่งในการ update ข้อมูลก็คือ update นะครับ update set นะครับ update แล้วก็ set นี่เงื่อนไขมันก็จะประมาณนี้ นะครับเราก็บอกว่า update member นะครับ set set ก็คือชื่อ field เราบอกว่า first name เท่ากับค่าใหม่ ที่แก้เข้ามาก็คือที่มันเก็บอยู่ในตัวตัวแปร first name นะครับถ้าเราจะแก้ค่าที่สองด้วยนะครับเราจะแก้นามสกุลด้วยเราก็ใส่ชื่อ field นะครับ last name เท่ากับ ตัวแปร last name นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้ว คือตอนนี้เราเขียนชุดคำสั่งเสร็จแล้วเราบอกว่า update member set first name เท่ากับ first name เนาะ first name เนี่ยมัน first name มันต้องห่างอย่างนี้ด้วยสินะใช่ไหม การไปพิมพ์ติดกันเดี๋ยวก็ error อีกหรอก อ่าเราก็บอก first name กับ first name เรียบร้อยนะครับชุดคำสั่งเราแสดงผลออกมาเรียบร้อยแล้วทีนี้อันเรื่องต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือว่า ประมวลผลชุดคำสั่งครับ ถ้าประมวลผลชุดคำสั่งเนี่ยเราใช้คำว่า mysqli query ได้เลยนะ นะครับไม่ต้องไปกำหนดตัวแปร rd นะครับ ชื่อตัว connection นะครับที่เรา import มาจาก include ข้างบนนะครับ แล้วก็ เอส คิว แอล นะครับ เยี่ย เสร็จเรียบร้อยนะครับแค่นี้แหละนะครับแค่นี้ เสร็จแล้วจริงๆเสร็จแล้วนะเนี่ยนะครับ รับข้อมูลเข้ามานะครับตามจำนวนของตัวแปรที่เรามีนะครับเราจะรับมากี่ค่าก็รับมานะครับแล้วก็ include database เข้ามาเสร็จแล้วก็ ทำการ เขียนชุดคำสั่งในการ update นะครับแล้วก็เอาชุดคำสั่งไปประมวลผลอ่ะเดี๋ยวผมทำปุ่มสำหรับย้อนกลับด้วยนะครับ member list และ php นะครับ ย้อนกลับ โอเคนะครับถ้าหากว่านักศึกษาเรียน ศึกษาเรื่องนี้ลึกๆนะครับจะไม่ต้องเขียนยืดเยื้ออย่างผมนะ เราสามารถเขียนให้มันสั้นกว่านี้ก็ได้นะนะครับสั้นกว่านี้เยอะเลยก็ได้ นะครับอันนี้ก็ผมทำเป็นตัวอย่าง นะครับก็คือพยายามให้เข้าใจคอนเซปต์แล้วก็ โครงสร้างของมันนะครับก็เลยอาจจะเขียนยาวนิดนึง อ่ะมาลองดูกันว่ามันจะ error ไหม อ่ะเรากลับก่อนอ่ากลับไปที่หน้าแรกเราจะแก้ไขสมชายตั้งใจนะ กด edit ปึ้งอ่าสมชาย สมชาย x x x ต่อท้ายได้ไหม นะครับ ไม่ยอมเปลี่ยนภาษาอังกฤษอีกอ่า x x x ตั้งใจกับ x x x เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมแก้ชื่อกับนามสกุลของเขานะครับ แล้วกดบันทึกปึ้ง โอ้เขาบอกว่า ตัว last name นะครับ last name เนี่ย ไม่ถูกต้องนะครับมาดูซิ last name ในบรรทัดที่สี่นะครับในบรรทัดที่สี่ นี่คือบรรทัดเนี้ยมันบอกว่า error บรรทัดนี้นะครับเวลาอ่านนะนี่เห็นไหมมันบอกว่า error บรรทัดนี้ เราก็มาดูว่าบรรทัดนี้มัน error อะไร ผมเขียนชื่อตัวแปรผิดหรอ ไหนนะขอดูก่อนนะ อ๋อใช่ใช่ผมเขียนตัวแปรผิดครับ ไม่ใช่ผิดแค่หน้านี้นะมันผิดที่หน้านี้เลยอ่ะ ผมเขียนคำว่า name ผิด อ่า มันก็เลยผิดหมดเลยนะครับ แย่จัง อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันเกิดความผิดพลาดขึ้นผมพลาดเอง นะครับ อ่า เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ผิดนะครับ ชุดคำสั่งนี้ก็ผิดด้วยนะครับผิดยาวเลยมันตกไปบรรทัดหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ผมสั่งให้มันแก้ไขนะครับ มันก็เลยแก้ไขทุกหน้าเลยใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันไม่ถูก เราจะต้องใส่ where ด้วย อ่าใส่ where นะครับ id เท่ากับ id นะครับต้องต้องแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเขียนผิด ขอขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้จะได้เห็นชัดๆนะครับ อ่าเมื่อกี้ลืมใส่ where อ่ะเอาใหม่คราวนี้นะครับอ่ะผมกด edit นะครับอันนี้ผมตั้งชื่อว่า หนึ่ง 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 หนึ่งนามสกุลหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งอ่ะบันทึก ยังกลับไปดูซิอ่าเห็นไหมครับได้ละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งละ ส่วนอันนี้ผมจะตั้งเปลี่ยนชื่อใหม่นะให้เป็น สอง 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 อ่าลองกลับไปดูซินี่ไงครับได้ละอ่ะอันสุดท้ายนะครับเปลี่ยนเป็นสาม สาม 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 ลองกลับไปดูซิ โอเค ได้แล้วนะครับเห็นไหมฮะมันก็มาแล้วสาม สาม สามเอาลองเพิ่มใหม่อีกซิเพิ่มเพิ่ม เพิ่มอ่าเพิ่มเป็นสี่ สี่ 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 สี่แล้วกัน ไม่มา เออทำไมเพิ่มไม่ได้ อ๋อแสดงว่าเราจะกรอกอะไรไม่ครบแน่ๆเลยใช่ใช่เราเซตไว้ว่าให้กรอกให้ครบใช่ไหมครับอ่าโอเคกรอกให้ครบก็ได้ น่ะมาแล้วนะครับพอกรอกครบมันก็มานะครับแก้ไขอันล่าสุดนะครับ ทดสอบแก้ไข ข้อมูล บันทึก ไปดูเห็นไหมฮะทดสอบแก้ไขข้อมูลโอเคมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ยากนะครับลบยังยังลบได้อยู่ไหมตอนนี้ลองลบดูนะครับผมจะลบอ่า ไอ ดี ห้าแล้วกันลบปึ้ง ไอ ดี ห้าหายไปละเหลือหนึ่งกับสองนะครับ ลบ ไอ ดี สองแล้วกันลบปึ้งเห็นไหมเหลือหนึ่งกับหก โอเคนะครับแสดงว่า ชุดคำสั่งของเราทำงานถูกต้องแล้ว นะครับ ก็อันดับเหมือนเดิมนะครับก็คือรับข้อมูลจากฟอร์มมานะครับแล้วก็ connect database ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ทำการเขียนชุดคำสั่งในการ update นะครับโดยการใช้คำสั่ง update ชื่อ table set แล้วก็ตามด้วยชื่อ field ที่เราต้องการ update แล้วก็ค่าใหม่ที่เราได้รับมานะครับอย่าลืม where นะเมื่อกี้ผมลืม where ข้อมูลเจ๊งกระบงไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็ประมวลผลข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับตอนนี้โปรแกรมเราสามารถเพิ่มลบแก้ไขได้แล้วนะครับเพิ่มได้นะครับลบได้แก้ไขได้เรียกดูได้ นะครับเห็นไหมก็เป็นโปรแกรมตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่ สามารถใช้งานได้จริงนะครับซึ่งปกติเวลาผมเขียนก็เขียนประมาณนี้ครับ ไม่ได้เขียนอะไรพิสดารไปกว่านี้หรอกนะครับที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันเพียงแต่ว่า ในบางครั้งเรา เราเขียนเยอะนะครับเราดูเยอะเท่านั้นเอง อ่ะโอเคนะครับใน part นี้ก็คงประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีใน part หน้าครับผม